เพื่อนกรรมวุฒิสภา ผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ท่าน รองอธิบดีนะครับและคณะที่จะมาชี้แจงนะครับผมพลตำรวจโทวันชัย เอกพรพิชญ์ครับสมาชิกวุฒิสภา กรมกฎหมายกระบวนการยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ท่านประธานครับผมเองก็ <coughs> หนึ่งในเกษตรกรที่ใช้น้ำในการที่ ทำเกษตรนะครับ เรื่องของ น้ำบาดาลนะครับกับการทำเกษตรผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเกษตรกรไทยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหาฝนแล้งนะครับแล้วก็ น้ำไม่เพียงพอ ซึ่งที่ผ่านมานี่ที่เห็นนี่ก็คือว่า หลายท่านเนี่ยก็พยายามที่จะ ทำตามที่ ในพื้นที่ส่งเสริมก็คือในเรื่องของขุดบ่อเก็บน้ำ ปรากฏว่าไม่ได้ผลท่านประธานครับเนื่องจากว่าไม่สามารถเก็บน้ำได้ <coughs> บ่อนี้ดูดซึมน้ำนะครับซึ่งก็ วิธีการ ในการเพาะปลูกในระยะยาวซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเกษตรนี่ก็คือน้ำนะครับเพราะในพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่เท่ากันบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ราบลุ่มบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็น้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ง่าย ท่านจะเห็นว่าเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมีจังหวัดหนึ่งก็คือชุมพรเนี่ย น้ำใต้ดิน ขาด นะครับซึ่งความเสียหายให้เกิดขึ้นกับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนจังหวัดชุมพรเนี่ยเยอะมาก นะครับผมว่าจังหวัดอื่นจันทบุรีอะไรนี้ก็ไม่แพ้กัน แล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้น ผมผมดูและประเด็นที่เรื่องของน้ำบาดาลเนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบทบาทสำคัญของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกับวิธีการที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ เกษตรกรไทยเนี่ยคือต้องอาศัยน้ำในการที่จะเป็นแหล่งสำหรับในการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นเพาะปลูกผลไม้หรือเลี้ยงสัตว์หรือประมงอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะน้ำบาดาลเนี่ยก็ ผมหวังว่าก็เป็นน้ำที่คือถ้าใช้เนี่ยพอสูบขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องต้องไม่ไม่เค็มไม่กร่อยนะครับหรือว่า น้ำเพียงพอตรงนี้ก็ต้องอาศัยน้ำบาดาล ทาง ท่านเนี่ยผมเองเนี่ยได้ไปขออนุญาตในเรื่องของน้ำบาดาลเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับว่าการให้บริการของจังหวัดเนี่ยนะครับ ดีมากนะครับในหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่ผมปลูกเองก็ก็เหมือนกันผมก็เลยฝากว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ก็ ในการที่ท่านจะบริการในเรื่องน้ำบาดาลเนี่ยนะครับก็ คือบางที่เนี่ยเจ้าหน้าที่พอไปถึงปั๊บเนี่ยก็ตรวจวัดเนี่ยก็จะรู้ว่า ตรงเนี้ยมีน้ำหรือไม่มีน้ำแต่ด้วยด้วยความเป็นมีประสบการณ์ของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เกษตรกรเนี่ยก็มีวิธีก็เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน เขาก็เห็นแหล่งน้ำปั๊บเนี่ยเขาก็จะรู้พอไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาตรวจเนี่ยก็ก็ดีแต่ว่าพอเจาะลงไปปั๊บเนี่ยครับต้องอาศัย กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจริงๆนะครับบางพื้นที่พอเจาะไปแล้วก็ไม่เจอน้ำนะครับไม่เจอน้ำก็ต้องขออนุญาตในการเจาะใหม่เพราะการขออนุญาตนี่ก็ทำให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นผมฝากเรื่องเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของภาคการบริการของภาครัฐเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่เจอน้ำไปหาบ่อใหม่ก็ต้องหยุดพอหยุดเสร็จ ท่านก็ต้องเอาเครื่องมือออกก็มาใหม่อะไรแบบนี้ครับผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นบทบาทของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยจะต้องต้องดูจุดนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้มีการใช้น้ำให้มีการพัฒนาน้ำแบ่งปันน้ำหรือจะมีการทำไงก็แล้วแต่ให้ให้มันอยู่ยั่งยืนนะครับเพราะในการสำรวจการเจาะการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเนี่ยผมฝากว่ายังไงแล้วเนี่ย อนาคตเนี่ยหรือหรือหรือตอนนี้ก็แล้วแต่ท่านอาจจะมีเรื่องของการวิจัยเรื่องของนวัตกรรมในการที่จะ มีระบบสูบน้ำบาดาลท่านจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือใช้วิธีไหนก็แล้วแต่หรือใช้เครื่องมือที่พัฒนามากกว่านี้นะครับตามที่เป็นอยู่วันนี้ผมว่าการควบคุมเรื่องนี้ไม่ให้สูบน้ำเกินสมดุลของธรรมชาติหรือว่าให้ได้แหล่งน้ำที่เพียงพอสำหรับภาคการเกษตรนะครับอันนี้ผมก็ฝากเรื่อง สุดท้ายก็คือวิธีการช่วยเหลือเกษตรกรที่จะมีความเร่งด่วนในการที่จะดำเนินการในการขุดเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องมี <coughs> บ่อบาดาลชุมชนเกิดขึ้นมา ร่วมกับแปลงเกษตรเพื่อประหยัดต้นทุนในการที่จะ ลด ต้นทุนต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็อาจจะมีการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งตรงนี้ผู้ผู้ประกอบการเกษตรเนี่ยเราทำกันอยู่แล้วนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุนระยะยาวเพื่อช่วยให้การเกษตรมันคุ้มค่าและก็ยั่งยืน แต่ว่าก็ฝากว่าท่านควรจะมีการอบรมให้กับ กับชุมชนให้กับเจ้าหน้าที่ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับให้มีแผนของการใช้น้ำเกษตรกรได้เข้าใจในปริมาณน้ำที่มีจะได้เพียงพอ นะครับแล้วก็อาจจะสร้างระบบเติมน้ำอะไรก็แล้วแต่ไอ้ตรงนี้ผมฝากว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องในกองทุนก็ต้องมีในการที่จะซ่อมบำรุงหรือให้มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนหลังจากที่ท่านมีการขุดเจาะบริการน้ำบาดาลให้กับเขาแล้วนะครับอันนี้ฝากเพื่อชุมชนจะได้ ร่วมกันใช้นะครับแล้วก็จะมีการ ซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการประสานกับอบตหรือสหกรณ์ทางการเกษตรก็แล้วแต่อันนี้อันนี้ฝากให้เป็นบทบาทนะครับน้ำบาดาลก็คือชีวิตของเกษตรกรนะครับที่อยู่นอกเขตชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ต้องเร่งสร้างบ่อบาดาลชุมชนผมเชื่อว่าท่านทำอยู่แล้วแล้วก็ระบบสูบที่ต้องใช้ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าการใช้น้ำอย่างอย่างมีคุณค่าอย่างถูกต้อง ของเกษตรกรนะครับเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ที่เพียงพอแล้วก็ในพื้นที่หลายพื้นที่แหล่งน้ำสายน้ำนะครับผมเชื่อว่านะครับสิ่งเหล่านี้ท่านต้องให้ความรู้กับชุมชน เพราะหลายชุมชนเนี่ยการเจาะน้ำบาดาลเนี่ยนะครับเจาะเองโดยธรรมชาติโดยโดยโดยใช้เอกชนก็มาเจาะหรือบางทีก็เป็นหน่วยงานของท่านหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วย หวังว่าทาง ทางกรมน้ำบาดาลเนี่ยจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนชาวเกษตรให้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่หลายๆพื้นที่ท่านจะเห็นว่าเขาไม่มีน้ำที่จะทำเกษตรนะครับภาคเกษตรน่าไม่มีน้ำนี่ก็จบเลยทั้งๆที่ความสามารถเนี่ยของของภาครัฐเนี่ยของกรมเนี่ยสามารถไปบริการได้ไปดำเนินการได้แต่ถ้าเขาเข้าไม่ถึงเนี่ยอันนี้ผมฝากว่านะครับท่านช่วยลงพื้นที่ให้ลึกๆตรงในส่วนของ หน่วยงานของท่านกับอำเภอนะครับเพื่อที่พี่น้องประชาชนก็ได้ เอาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้เป็นน้ำใต้ใต้ดินนะครับผมขอฝากไปยังท่านประธานและท่านรองอธิบดีที่มาชี้แจงขอบคุณมากนะครับนี่คือเป็นหัวใจหลักของชาวเกษตรกรที่ต้องใช้น้ำในการปลูก ทำการเกษตรครับขอบคุณครับ
ไม่มี